เบิ่งพี่น้องเก็บไข่ไข่ไก่เลยเนี่ยแต่ว่าสีเหลือง บ่แม่นสีเหลืองสีขาว
งามต้องไปอะไรอีกเนี่ย
อันไหนสิเอาไปขายอ่ะ
อะ
อันไหนสิเอาไปขาย
หัวบรถ
เบิ่งพี่น้องเก็บไข่
นี่ครับอุดรนะครับอุดร
เนี่ยนาไก่ไข่
ไก่ท่านใครอีกทีแหละ
แต่มันบ่เหลืองคือบ้านเฮาเนาะมันขาวเนาะ เพราะบ้านเขาขาวเด้เขาก็เลยขาวเนาะ แล้วเหรอตัวน่ะ
เอาแล้ว
เลี้ยงซ้ำนี่ก็รู้แล้วบ้านเฮาเนาะ
เออ รู้เล่นแล้ว
ติดพัดลม เอาเข้าห้องให้เขาพร้อมบ่ มันมีเบอร์พร้อมเตอ
บ่ว่าไปขับเอง ไปขอลง
แต่ไปสองแผงแล้วนะครับเพราะว่าเมานะครับ
มีแต่ยูทูบเบอร์เลย ปลาเฮาบ่เนี่ย นี่ ไก่บ้านเฮามันสีเหลืองเนี่ยเนาะไก่ไข่เนาะ ลงหน่อยๆแต่ว่าได้แรงละประมาณจัก
คือรักไข่เข้าไปนะครับ
ร้อยอัพบ่
หนึ่งแผงนะครับ
ปะ ฮะ ได้แรงละจักแผงร้อยอัพบ่
ฮะ
แรงหนึ่งมันได้จักแผง
รักไปกินนะครับไข่เขา
ยังแข็งเลย
นี่เดี๋ยวมาเก็บอยู่นะ
ไม่ถึงว่า
ร้อยอัพ บ่ฮอดบ่โลกหน่อยเนาะ
ไปเบิดแล้ว
ไป ผู้สาวสิท่าโดน มาเบิ่ง พี่น้องเก็บไข่ ไปร้านช็อปต่อบัดนี้เฮา บรรยากาศครับ